อนที่ 219 ชื่อตอนว่ายอดเซียนเต๋าตอนที่ 1 เจ้าไม่รู้จักเจียมตัวเองแล้วยังมากล้าสู้กับข้ากระบองสะเทือนนภาในมือของราชันน้อยหนานเตียนถูกปักลงมาที่พื้น มันทำให้พื้นดินโดยรอบแตกกระจายออกไปนับร้อยไมล์หนึ่งดาบกวาดผ่านดวงดาวหนึ่งการหวดบดบังดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไม่มีวลีไหนเหมาะสมไปมากกว่าวลีนี้แล้ว วงแหวนระดับศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ได้ด้อยไปกว่ากายาศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เลย ระดับตัดสวรรค์รุ่นเก่าพึมพำมันมีความเข้าใจผิดว่าการบ่มเพาะวงแหวนศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่สามารถเทียบได้กับกายาศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยระดับศักดิ์สิทธิ์ของทั้งสามผู้คนมากมายมักคิดว่ากายากับพรสวรรค์นั้นอยู่สูงกว่าวันนี้ราชันน้อยหนานเตียนได้แสดงให้เห็นแล้วว่าวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ก็มีพลังไม่ต่างจากทั้งสอง น่ารำคาญเพียงแค่เมื่อผู้คนคิดว่าลีชีเย่นั้นตายไปแล้วเขาทันใดนั้นก็ปีนขึ้นมาจากหลุมของภูเขาด้วยร่างที่อาบไปด้วยเลือด แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยเลือดเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสบาดแผลเหล่านี้ล้วนเทียบไม่ได้กับดาบของป่ายเจิ้นเจิ้นที่แทงทะลุหน้าอกของเขาปัดซบเอ้ย นี่มันกายาที่ผิดปกติอันใดมันจะท้าทายสวรรค์เกินไปแล้วผู้ฝึกตนรุ่นเก่าอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมาหลังจากเห็นว่าหลี่ชีเย่นั้นรอดชีวิตมาได้จากการถูกหวดนับล้านปอนด์ไม่ใช่ว่ามีบางคนบอกว่าเขามีเพียงกายาระดับมนุษย์หรอ กายาระดับมนุษย์กระทั่งแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ผู้คนโดยรอบอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามมันมีข่าวลือว่าหลี่ชีเย่นั้นมีกายาชีวิตและวงแหวนระดับมนุษย์ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่กายาระดับมนุษย์แข็งแกร่งขนาดนี้ยังมีชีวิตอยู่ได้หลังจากถูกหวดอย่างรุนแรงเช่นนั้นกายามนุษย์นี้จะอยู่เหนือหลักเหตุผลมากเกินไปแล้วการแสดงออกของราชันหนานเตียนกลายเป็นน่าเกลียดเขานั้นตระหนักได้แล้วว่าหลี่ชีเย่นั้นบ่มเพาะคัมภีร์กายาที่ท้าทายสวรรค์ แกวก ด้วยเสียงร้องของนกที่ดังออกมาราชันน้อยหนานเตียนเปิดใช้วงแหวนอย่างบ้าคลั่งวิหกเพลิงทันใดนั้นก็พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและสะบัดปีกของมันทำให้เกิดเป็นคลื่นน้ำขนาดใหญ่ตอนนี้ราชันน้อยหนานเตียนดึงพลังงานสูงสุดของวงแหวนระดับศักดิ์สิทธิ์ออกมาใช้พร้อมกับสมบัติชีวิตและวงแหวนชีวิตอายุนับล้านปีทำให้พลังงานในสายเลือดของเขาไม่หยุดชะงักตอนนี้วิหกเพลิงสะบัดปีกขึ้นสูงก่อนจะสร้างเป็นกระแสโลหิตแห่งมหาสมุทรมันหมุนอย่างบ้าคลั่ง ตูม ตูม ตูมในไม่ช้าทะเลโลหิตของราชันน้อยหนานเตียนก็บดบังดวงดาวทั้งหมดพลังงานในสายเลือดของเขาทันใดนั้นก็ถูกปกคลุมไปทั่วอากาศและกินพื้นที่ของหลุมฝังศพบรรพกาลไปมากกว่าครึ่ง ในเวลานี้ทุกคนที่ท่าเรือที่กำลังรอเรืออเวจีล้วนมองมาที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้รวมถึงผู้กุมสมบัติและปฐพีอมตะ ต้องการแข่งขันพลังงานในสายเลือดกับข้าเหรอลีชีเย่หัวเราะอย่างไม่แยแส ตูม เสียงระเบิดขนาดใหญ่ดังกึกก้อง เมื่อไข่มุกยินยางโลหิตนั้นปรากฏ ภายในพริบตา มหาสมุทรที่ไร้จุดสิ้นสุดก็ปกคลุมไปทั่วสวรรค์และปฐพี ดวงอาทิตย์โลหิตและดวงจันทร์โลหิตค่อยๆปรากฏอยู่เหนือมหาสมุทรโลหิตเหล่านี้ ภายในช่วงเวลาสั้นๆ วงแหวนชีวิตของลีชีเย่ก็หมุนวนอย่างต่อเนื่อง ด้วยคัมภีร์เสี้ยวแสงตะวันหวน และปลดปล่อยพลังอันน่าหวาดกลัวออกมา มันไม่สำคัญว่ามหาสมุทรเหล่านี้จะไม่สิ้นสุด นี่เป็นคัมภีร์ที่ดึงเอาทุกสิ่งของเขามา ดังนั้นพลังงานในสายเลือดนี้ได้ดูดซับพลังงานทุกอย่าง และพุ่งเข้าสู่ร่างกายของหลี่ชีเย่ แกก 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 เวลานี้ภายในร่างกายของหลี่ชีเย่นั้นเต็มไปด้วยโซ่ มันราวกับโซ่ที่ผนึกร่างกายของเขาไว้ ค่อยๆคลายออก พลังงานของไข่มุกหยินหยางนั้นเผด็จการมากเกินไป หากเป็นกายาอื่น พวกมันคงระเบิดเป็นความว่างเปล่าไปแล้วในตอนนี้ทว่าหลี่ชีเย่นั้นมีกายาอเวจีอมตะที่สามารถต้านทานแรงกดดันดังกล่าวได้ ปัง หลี่ชีเย่กระโดดลงมายังพื้นดิน และปฐพีโดยรอบได้แตกสลาย บริเวณใกล้เคียงกลายเป็นพังทลายและภูเขาโดยรอบทั้งหมดล้วนถล่มลงมา ปัง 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 พลังงานของหลี่ชีเย่นั้นกลายเป็นไร้ที่สิ้นสุด เวลานี้ไข่มุกยินหยางโลหิตได้เปลี่ยนพลังงานของโลก ให้กลายเป็นพลังงานในสายเลือดที่บ้าคลั่ง และเต็มไปด้วยความดุร้าย ราวกับสัตว์จากบรรพกาล เวลานี้กลิ่นอายของหลี่ชีเย่นั้นถูกปกคลุมไปทั่วสวรรค์และปฐพี ขณะที่ร่างกายของเขานั้นอยู่ท่ามกลางทะเลโลหิต และพลังงานไร้สิ้นสุด นี่เป็นสมบัติชีวิตระดับใดกัน หรือว่านี่จะเป็นสมบัติจักรพรรดิระดับชีวิต เมื่อเผชิญหน้ากับพลังอันน่าหวาดกลัวของลีชีเย่ ทุกคนกลายเป็นตื่นตระหนก แม้แต่เซียนบรรพกาลก็ยังไม่มีพลังที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้ทว่าหากนี่เป็นสมบัติจักรพรรดิระดับชีวิต ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถรับพลังงานในสายเลือดที่ไร้สิ้นสุดนี้ได้ หากกายาของพวกเขานั้นไม่แข็งแกร่งพอ ผลลัพธ์ของมันก็จะทำให้วงแหวนชีวิตของพวกเขาพังทลาย ตูม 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 ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นพังทลายหลังจากปะทะกันของมหาสมุทรโลหิตขนาดใหญ่ สุดท้าย พลังงานในสายเลือดของลีชีเย่ก็กระจายตัวออกไป และปกคลุมพลังของราชันน้อยหนานเตียน เมื่อเต็มไปด้วยความตกตะลึง ราชันน้อยหนานเตียนก็เร่งใช้สมบัติชีวิตของเขา เขานั้นได้ฝืนขีดจำกัดของวงแหวนศักดิ์สิทธิ์ และพยายามจะเพิ่มอำนาจให้กับพลังงานในสายเลือด วิหกเพลิงด้านหลังของเขาพยายามจะกระพือปีก และสร้างคลื่นขนาดใหญ่เพื่อหยุดยั้งมหาสมุทรโลหิตของลีชีเย่ ทว่าไม่ว่าเขาจะเสี่ยงฝืนใช้ความพยายามมากเท่าไหร่ ราชันน้อยหนานเตียนก็ไม่สามารถยับยั้งการกลืนกินจากมหาสมุทรของลีชีเย่ได้ สมบัติชีวิตของราชันน้อยหนานเตียนนั้นเป็นสิ่งที่โดดเด่น วงแหวนชีวิตอายุ1 ล้านปีของเขาเมื่อถูกกันด้วยความพีจักรพรรดิระดับชีวิต พลังของมันล้วนไร้ที่ติ ทว่า ไม่ว่าสมบัติชิ้นนั้นจะโดดเด่นมากเพียงใดมันก็กลายมาเป็นของไร้ค่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับไข่มุกหยินหยางของหลี่ชีเย่ไข่มุกหยินหยางโลหิตนี้มีต้นกำเนิดที่ท้าทายสวรรค์มันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่หาได้ยากอย่างมากและอยู่ในส่วนลึกของหลุมฝังศพมันไม่ใช่สิ่งที่วิหกสวรรค์ของราชันน้อยหนานเตียนจะเทียบได้วงแหวนระดับศักดิ์สิทธิ์ไม่เห็นจะมีอะไรดี เวลานี้หลี่ชีเย่คำรามออกมาร่างกายของเขาถูกห่อหุ้มไปด้วยพลังงานในสายเลือดที่ไร้ที่สิ้นสุดและหลังจากคำรามมันก็เคลื่อนไหวและกลายเป็นกำปั้นโลหิตขนาดใหญ่ภายใต้เสียงคำรามของเขากำปั้นขนาดใหญ่ถูกเหวี่ยงไปในอากาศอย่างดุร้ายหลี่ชีเย่ใช้ร่างกายของเขาให้เป็นดั่งอาวุธชั้นดีพร้อมกับห่อหุ้มด้วยพลังงานในสายเลือดที่ไร้ที่สิ้นสุดเมื่อกำปั้นนี้นั้นใกล้เข้ามามันไม่ได้เหมือนกับกำปั้นอีกต่อไปมันราวกับว่าเป็นเทวทานศักดิ์สิทธิ์มันทำให้เกิดฟ้าแลบและฟ้าร้องทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดทั่วท้องฟ้าราชันน้อยหนานเตียนนั้นคำรามพร้อมกับพยายามตอบโต้พลังงานในสายเลือดของเขาทั้งหมดถูกดึงออกมาใช้ขณะที่เขาฟาดกระบองสะเทือนนภา แกรกแกรกแกรกทั้งสองฝ่ายต่างประทะกันอย่างรุนแรง3 ครั้งเสียงดังกึกก้องจากการประทะกันของทั้งสองทำให้ผู้คนหน้าซีด แกรกหลังจากเสียงครั้งสุดท้ายดังออกมาราชันน้อยหนานเตียนนั้นไม่สามารถหยุดการโจมตีอันรุนแรงของหลี่ชีเย่ได้แม้ว่าแขนของหลี่ชีเย่จะบาดเจ็บจากกระบองสะเทือนนภามาก่อนแต่การโจมตีทั้งสามนี้ก็ยังทำให้ราชันน้อยหนานเตียนกระอักเลือด เอานี่ไปกินอีกทีหลี่ชีเย่กรีดร้องขณะชกด้วยพลังงานที่ไร้ที่สิ้นสุด กายาอเวจีอมตะนั้นมีความหนักหน่วงที่เป็นอนันต์เพียงแขนข้างเดียวของเขาก็มีน้ำหนักมากกว่าล้านจิน เมื่อพวกมันรวมเข้ากับพลังงานในสายเลือดของไข่มุกหยินหยางโลหิตพลังงานอันน่าหวาดกลัวของมันล้วนไม่สามารถคำนวณได้ ตูมราชันน้อยหนานเตียนนั้นพยายามใช้กระบองป้องกันการโจมตีที่ใกล้เข้ามาทว่าภายใต้การระเบิดครั้งนี้เขาได้กระอักเลือดมาอย่างหนักหน่วงขณะที่กระบองนั้นได้กระแทกเข้าสู่ร่างกายของเขาแกรกแกรกแกรกเสียงของกระดูกที่หักดังออกมาอย่างโหดเหี้ยมวินาทีนั้นกระดูกนับไม่ถ้วนได้ถูกบดขยี้ ปังร่างกายของเขานั้นชนเข้ากับภูเขาด้านหลังมันพังทลายออกเป็นชิ้นๆพร้อมกับกองเลือดที่น่าสยดสยองย้อมไปทั่วสนามต่อสู้และปกคลุมปฐพีตอนนี้หน้าอกของเขานั้นเกิดเป็นหลุมขนาดใหญ่กระบองของเขานั้นไม่สามารถป้องกันการโจมตีอันบ้าคลั่งของลีชีเย่ได้มันตีกลับมายังร่างกายของเขาและบดขยี้หน้าอกของเขาอย่างสมบูรณ์ร่างกายที่ถูกปกคลุมไปด้วยเลือดสด นี่คือลักษณะโดดเด่นของเขาในตอนนี้เมื่อเห็นฉากดังกล่าวทุกคนกลายเป็นตกตะลึงแม้แต่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ท่าเรือข้ามฟากก็ยังสูดลมหายใจเข้าลึกเมื่อเห็นฉากนี้กายานี้นั้นข่มเหงผู้คนอย่างแท้จริง นี่เขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าเมื่อเห็นลีชีเย่ใช้มือเปล่าของเขาเป็นอาวุธนี่ยิ่งทำให้ทุกคนตกตะลึงชายคนนี้นั้นน่ากลัวยิ่งกว่ามังกรนับร้อยเท่า มาถึงตอนนี้ ราชันน้อยหนานเตียนนั้นไม่กล้าจะสู้อีกต่อไป เขาหันหลังและวิ่งหนีไปยังท่าเรือ เขานั้นหวาดกลัวออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจของเขา และรีบกลับไปยังนิกายอย่างรวดเร็ว ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องตกตายในการต่อสู้ครั้งนี้ เจ้าจะหนีไปไหน เมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามลีชีเย่ตะโกนอย่างเย็นชาก่อนจะเริ่มไล่ล่าเมื่อเห็นราชันน้อยหนานเตียนนั้นพ่ายแพ้แล้ววิ่งหนี ทุกคนเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อสำหรับศิษย์รุ่นเยาว์พวกเขาล้วนไม่มีอะไรจะเอ่ย แม้แต่อัจฉริยะที่คิดว่าตัวเองสูงส่งก่อนหน้านี้เมื่อเห็นผลลัพธ์เช่นนี้ พวกเขาก็ยิ่งหน้าซีดสำหรับเซียนน้อยเปาชูใบหน้าของเขานั้นเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาเข้าใจได้เป็นอย่างนี้ว่าลีชีเย่นั้นฝึกกายาย่อยสมบูรณ์แล้ว แม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์แต่มันก็ยังคงอยู่อีกไม่ไกล นั่นไม่ได้หมายความว่าเขามีกายาอเวจีอมตะ พร้อมกับกายาย่อยที่สมบูรณ์หรอกหรอ นี่เป็นส่วนหนึ่งใน 12 กายาอมตะ หนึ่งจะต้องรู้ว่าการบ่มเพาะกายาอมตะจนถึงขั้นสมบูรณ์ได้นั้น ไม่ว่าพวกเขาจะมีการบ่มเพาะอยู่ในระดับใด พวกเขาก็สามารถท้าทายราชันเทพสวรรค์ได้ แม้แต่บรรพชนเที่ยงธรรมก็ต้องคิดอย่างระวัง หากจะเผชิญหน้ากับพวกเขา กายาอเวจีอมตะที่มีกายาย่อยสมบูรณ์ มันไม่สำคัญว่าลีชีเย่จะเป็นระดับหลอมรวมวิญญาณหรือระดับชะตาลี้ลับ เขาสามารถบดขยี้ได้แม้แต่เซียนบรรพกาลหรือองครักษ์เทพสวรรค์ แม้แต่เมื่อเขาพบกับคนที่มีกายาเซียนขั้นสมบูรณ์ เขาก็ยังไม่เสียเปรียบเมื่อมีกายาย่อยขั้นสมบูรณ์ ไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังสามารถพัฒนาได้อีกไกลในเส้นทางของกายาอมตะขั้นสมบูรณ์ หากบรรพชนเที่ยงธรรมนั้นมีกายาอมตะขั้นสมบูรณ์ หากไม่ใช่ว่าจักรพรรดิอมตะมาด้วยตัวเอง ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ กล่าวให้ง่ายเขาสามารถฆ่าเทพ หรือสังหารปีศาจได้ตลอดเส้นทางของเขา แม้ว่าจะเจอกับจักรพรรดิอมตะ เขานั้นก็สามารถสู้ได้ ถึงเขาจะไม่ชนะแต่อย่างไรเขาก็จะมีชีวิตรอดกลับมาได้ เมื่อนึกถึงจุดนี้ เซียนน้อยเปาชูก็กำหมัดแน่น เมื่อลีชีเย่นนั้นมีกายาอมตะขั้นสมบูรณ์เขาไม่มีทางตามได้ทัน กายาอเวจีอมตะ เจ้าเด็กนี้เห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่าเขาบ่มเพาะกายาอเวจีอมตะ1ใน 12 กายาอมตะ ตอนนี้ผู้ฝึกตนรุ่นเก่าตระหนักได้ถึงบางอย่าง ก่อนที่พวกเขาจะอุทานออกมาด้วยความตกใจ กายาอเวจีอมตะ เมื่อได้ยินชื่อนี้ผู้ฝึกตนจำนวนมากล้วนตกตะลึงและจิตใจของพวกเขาก็ว้าวุ่น1ใน 12 กายาอมตะ นี่เป็นสิ่งที่ทุกคนล้วนฝันถึง จากอดีตจนถึงณปัจจุบัน มีคนจำนวนเท่าใดกันที่ได้บ่มเพาะคัมภีร์กายาอมตะ นี่เป็นไปไม่ได้ ข้าไม่เคยได้ยินว่านิกายกำยานโบราณนั้น มีคัมภีร์กายาอเวจีอมตะ ตอนที่ 220 ชื่อตอนว่ายอดเซียนเต๋าตอนที่ 2 มันอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นความรู้ทั่วไปที่กายาอมตะนั้นมีค่ามากกว่าคัมภีร์จักรพรรดิบางคนกระทั่งบอกว่ามันเทียบได้กับคัมภีร์เจตจำนงสวรรค์ลับ ในไม่ช้าสายตาของคนจำนวนมากก็กลายเป็นขบคิด มันไม่สำคัญว่าหลี่ชีเย่นั้นจะบ่มเพาะกายาอมตะจริงหรือไม่ พวกเขาก็ต้องยอมรับว่ามันทรงพลังเป็นอย่างมาก พิจารณาจากอำนาจที่ท้าทายสวรรค์ของกายานี้แล้ว มันมีโอกาสที่เขาจะบ่มเพาะกายาอเวจีอมตะสูงมาก แม้ว่ามันจะเป็นส่วนย่อยของกายาอเวจีอมตะ มันก็ยังน่ากลัวเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยิ่งผู้ฝึกตนระดับสูงขึ้นกายาอมตะของพวกเขาก็จะยิ่งน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น บรรพชนเที่ยงธรรม2 คน หนึ่งนั้นมีกายาย่อยขั้นสมบูรณ์ของกายาอมตะ พวกเขาสามารถบดขยี้ฝ่ายตรงข้าม และฆ่าเขาได้ราวกับบี้มด นี่เป็นส่วนที่น่ากลัวอย่างมากของกายาอมตะ ในระยะเวลาสั้นๆ แววตาของผู้ฝึกตนจำนวนมากก็เต็มไปด้วยความดุร้าย คัมภีร์กายาอมตะมันมีค่ามากกว่าคัมภีร์จักรพรรดิและกระทั่งเทียบเท่ากับคัมภีร์เจตจำนงสวรรค์ลับ ใครก็ตามที่ล้วนปรารถนาที่จะได้ลิ้มรสพลังเหล่านี้ เจ้า จะหนีไปไหน ราชันน้อยหนานเตียนนั้นหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ เขาก็วิ่งหนีและมุ่งหน้าไปยังท่าเรือ เขานั้นหวาดกลัวออกมาจากก้นบึ้งของจิตใจ และไม่กล้าที่จะหยุดวิ่ง เขารวบรวมพลังทั้งหมดและเร่งความเร็วขณะที่ลีชีเย่วิ่งไล่ตามมาด้านหลัง เขานั้นจะไม่ยอมหยุดจนกว่าราชันน้อยหนานเตียนจะตายด้วยมือของเขา ทั้งสองฝ่ายต่างเดินทางมานับหมื่นไมล์ในพริบตา ราชันน้อยหนานเตียนบินไปในอากาศขณะที่ลีชีเย่วิ่งไล่ตาม ทว่าราชันน้อยหนานเตียนก็ไม่สามารถทิ้งห่างลีชีเย่ได้ หกปักษาสยายปีกนั้นมีความเร็วที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ไม่ว่าราชันน้อยหนานเตียนจะใช้วิธีการใด เขาก็ไม่สามารถหลีกหนีจากการไล่ล่าของลีชีเย่ได้ ผู้คนนับไม่ถ้วนรู้สึกตกตะลึงกับฉากดังกล่าว ลูกหลานของอาณาจักรใต้สวรรค์และอัจฉริยะรุ่นเยาว์ราชันน้อยหนานเตียน คนที่ถูกผู้คนจำนวนมากยกย่อง วันนี้เขาถูกปีศาจน้อยไล่ล่าและวิ่งหนีราวกับสุนัข นี่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ หลังจากความพยายามอย่างมาก ราชันน้อยหนานเตียนในที่สุดก็มาถึงท่าเรือ และมองเห็นกลุ่มของอาณาจักรใต้สวรรค์ เขาใช้ความเร็วสูงสุดเพื่อวิ่งไปด้านหน้า และผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรใต้สวรรค์ก็ออกมารับเขา พวกเขากำลังเตรียมพร้อมที่จะขับไล่ศัตรูของราชันน้อย ทันใดนั้นผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนก็มองไปยังที่ฉากนี้ แม้ว่าดวงตาของพวกเขาจะปิดอยู่ เหล่าผู้กุมสมบัติจำนวนมากก็มองไปที่เหตุการณ์เหล่านี้ หลังจากไล่ตามมาถึงเรือข้ามฟาก และมองเห็นแม่น้ำแห่งความตาย ลีชีเย่หัวเราะเยาะและตามนานเตียนไปยังฐานทัพ ก่อนที่ลีชีเย่จะเข้าไปถึงฐานทัพของอาณาจักรใต้สวรรค์ ผู้เชี่ยวชาญหลายสิบคนก็พุ่งเข้ามาหาเขา ไสหัวไป ด้วยพลังงานในสายเลือดที่ทรงพลังและอะไรที่สิ้นสุดลีชีเย่คำรามอย่างโหดเหี้ยมก่อนจะเหวี่ยงหมัดของเขาเข้าปะทะกับผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรใต้สวรรค์ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกลายเป็นตื่นตระหนกและเรียกใช้สมบัติชีวิตทว่าหลังจากมีเสียงปังดังออกมาไม่ว่าจะเป็นสมบัติแบบใดที่พวกเขาเรียกออกมาพวกมันทั้งหมดล้วนพังทลายภายใต้น้ำมือของลีชีเย่ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นได้พ่นกองเลือดสดก่อนจะกระเด็นออกไป เจ้าเด็กน้อยอย่าได้หยิ่งยโสเมื่อเห็นฉากเหล่านี้ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากไม่สามารถหยุดหลีชีเย่ได้ระดับตัดสวรรค์ของอาณาจักรใต้สวรรค์ในที่สุดก็คำรามลั่นก่อนจะเปิดปากของเขาและเรียกใช้เจดีย์ทันใดนั้นก็บินไปในอากาศและกลายเป็นภูเขาขนาดใหญ่ ฮะ ลีเชเย่เค้นเสียงอย่างเย็นชาขณะที่วงแหวนชีวิตของเขาหมุนวนไข่มุกหยินหยางโลหิตทันใดนั้นก็ปลดปล่อยมหาสมุทรโลหิตและดูดซับพลังงานสวรรค์และปฐพีในชั่วพริบตาแสงจากกายาภายในของเขาทันใดนั้นก็กลายเป็นสว่างมากขึ้นราวกับว่ากายาอเวจีอมตะอาบไปด้วยกลิ่นอายศักดิ์สิทธิ์ ใส่หัวไป เมื่อเผชิญหน้ากับเจดีย์ที่กลายเป็นภูเขาขนาดยักษ์ลีชิเย่ไม่แม้แต่จะกระพริบตาและชกหมัดทั้งสองออกไปด้านหน้าการแสดงออกที่บ้าบิ่นได้ดึงดูดสายตาของผู้คนจำนวนมากนี่เป็นระดับตัดสวรรค์5วงแหวนและเขาใช้สมบัติระดับองครักษ์เทพสวรรค์ระดับชีวิตมันราวกับเป็นคุกของโลกที่สามารถยับยั้งระดับชะตาลี้ลับได้ทั้งหมด แกรกหมัดของเขานั้นต่อยไปยังบนยอดของเจดีย์นี้และส่งมันกลับไปสู่ระดับตัดสวรรค์ ระดับตัดสวรรค์ตัดสินใจใช้บทสวดเพื่อหยุดเจดีย์ที่ปลิวมาหา ตูมทว่าระดับตัดสวรรค์นั้นไม่สามารถหยุดเจดีย์ของเขาได้และปลิวออกไปพร้อมกับเลือดที่สาดกระจายได้เห็นภาพที่ไม่น่าเชื่อเหล่านี้ ผู้นำนิกายที่อยู่ในท่าเรือเต็มไปด้วยความตกตะลึง ระดับตัดสวรรค์5วงแหวนพ่ายแพ้ภายในหนึ่งกระบวนท่านี่เป็นพลังที่ท้าทายสวรรค์อย่างแท้จริงพวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าภายใต้ความบ้าคลั่งของไข่มุกหยินหยางโลหิตกายาอเวจีอมตะของหลี่ชีเย่นั้นได้ระเบิดอำนาจที่สามารถหยุดยั้งเทพและสยบปีศาจได้ กายาอเวจีอมตะ ระดับตัดสวรรค์ที่ถูกซัดปลิวออกไปพยายามจะรักษาสติของเขาและกรีดร้องด้วยความสยองเผชิญหน้ากับหายนะครั้งนี้ระดับตัดสวรรค์คนนั้นรู้ได้ทันทีว่าหลี่ชีเย่นั้นบ่มเพาะกายาอะไร มันเป็นกายาอเวจีอมตะจริงๆก่อนหน้านี้หลายคนคาดการเรื่องนี้มาก่อนแต่หลังจากที่ได้ยินคำยืนยันของพวกเขาก็ล้วนสูดลมหายใจลึก ระดับตัดสวรรค์ของอาณาจักรใต้สวรรค์เป็นผู้ทดสอบและเอ่ยมันด้วยตัวเองเรื่องนี้คงได้คำตอบแล้ว1ใน12กายาอมตะหากพวกเขาฝึกมันถึงขั้นสมบูรณ์แม้แต่ระดับชะตาลี้ลับก็ยังทำลายระดับราชันเทพสวรรค์ได้ในเวลานี้คนจำนวนนับไม่ถ้วนได้สูญเสียสีหน้า ปัง ก้าวเข้าไปยังฐานของอาณาจักรใต้สวรรค์และเห็นราชันน้อยหนานเตียนหลี่เชเย่เหวี่ยงหมัดที่เต็มไปด้วยพลังทำลายของสวรรค์และปฐพีพลังนี้สามารถที่จะแยกภูเขาและแม่น้ำได้ ตูมการโจมตีที่รุนแรงของหลี่เชเย่นั้นไม่ได้โดนราชันน้อยหนานเตียนเพราะว่ามันถูกหยุดด้วยชายวัยกลางคนคนหนึ่งชายวัยกลางคนนี้นั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายดุร้ายร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยกลิ่นอายที่ทรงพลังแม้ว่าเขาจะดูเยาว์วัยอยู่มันราวกับว่าเขานั้นได้รับการคุ้มครองจากความรักของผู้สูงส่งนับล้านหนานเตียนหัวตู่อาจารย์ใหญ่ของอาณาจักรใต้สวรรค์ เมื่อเห็นชายวัยกลางคนที่ป้องกันการโจมตีของหลี่เฉเย่หลายคนเต็มไปด้วยความตกตะลึงมีข่าวลือว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่มี8วงแหวนเซียนยอดเซียนเต๋าระดับเซียนบรรพกาลก็ยังรู้สึกตกตะลึงเมื่อเห็นชายวัยกลางคนคนนี้แม้แต่ยอดเซียนก็ยังต้องหวาดกลัวชายคนนี้อัจฉริยะที่มี8วงแหวนเซียนเซียนเต๋า ได้ยินคำเหล่านี้แม้แต่คนที่ไม่รู้จักหนานเตียนหัวตูก็ยังต้องตกตะลึง ผู้ฝึกตนตลอดชีวิตของพวกเขามีโอกาสที่จะเปิดพรสวรรค์ได้3ครั้ง เมื่ออยู่ถึงระดับผสานนภาครั้งต่อมาเมื่ออยู่ในระดับชะตาลี้ลับและครั้งสุดท้ายเมื่อถึงระดับเซียนบรรพกาลทว่าในระดับเซียนบรรพกาลผู้เชี่ยวชาญที่สามารถเปิดพรสวรรค์ได้4วงแหวนหรือไม่ก็มากกว่านั้นจะถูกเรียกว่าเซียนน้อยเซียนกลางและยอดเซียนแม้ว่าระดับการบ่มเพาะของพวกเขาจะมากกว่านั้นเซียนบรรพกาลที่มี5วงแหวนเซียนจะถูกเรียกว่าเซียนสวรรค์6วงแหวนเซียนพวกเขาจะถูกเรียกว่าเซียนเต๋า7วงแหวนเซียนจะถูกเรียกว่ายอดเซียนสวรรค์และ8วงแหวนเซียนพวกเขาจะถูกเรียกว่ายอดเซียนเต๋า8วงแหวนเซียนคนนับไม่ถ้วนสูญเสียความสงบหลังจากได้ยินสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นการพูดเกินจริงหากจะเรียกคนที่มี8วงแหวนเซียนว่าอัจฉริยะมีคำกล่าวในโลกของผู้ฝึกตนว่า9วงแหวนจะกลายเป็นจักรพรรดิ10วงแหวนจะกลายเป็นตัวตนอมตะคนที่มี9วงแหวนเซียนจะถูกยกย่องจากคนทั้งโลกหากพวกเขานั้นมี10วงแหวนจะกลายเป็นสุดยอดแห่งความสมบูรณ์แบบคนเช่นนี้จะกลายเป็นบุคคลที่ทรงพลังตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเขาในช่วงเริ่มต้นของเวลาผู้ฝึกตนนั้นมี12วงแหวนตามหลักการทว่า9วงแหวนนั้นเป็นข้อจำกัดของอัจฉริยะคนที่ฝึกฝนจนมี9วงแหวนได้พวกเขาจะถูกยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในยุคใดพวกเขาก็จะเป็นราชันในหมู่อัจฉริยะ ตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นของเวลาผู้ฝึกตนที่สามารถเปิดวงแหวนเซียนทั้ง10ได้นั้นมีน้อยยิ่งกว่าน้อยคนเช่นนี้พวกเขาล้วนมีโอกาสที่จะกลายเป็นจักรพรรดิอมตะสำหรับผู้ที่สามารถเปิดวงแหวนเซียนได้11วงนี่เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งยุคคนที่มีวงแหวนเซียน11วงตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้นของเวลาสามารถนับด้วยนิ้วทั้ง5 12วงแหวนนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผู้คนเคยคิดถึงตั้งแต่ในช่วงเริ่มโลกโลกไม่เคยมีข่าวว่ามีคนเปิดวงแหวนเซียนได้ถึง12วงการดำรงอยู่ของมันเป็นตำนานมาเสมอ เพียงผู้ที่มี8วงแหวนเซียนก็ได้รับการยกย่องอย่างมากแล้วหนานเตียนหัวตูอาจารย์ใหญ่แห่งอาณาจักรใต้สวรรค์เป็นหนึ่งในอัจฉริยะที่มี8วงแหวนเซียนในโลกนี้มีข่าวลือว่าเขานั้นเพิ่งจะบ่มเพาะได้ในระยะเวลาสั้นๆเพียง 5,000 ปีก่อน 1,000 ปีให้หลังเขาก็เข้าถึงระดับเซียนบรรพกาลและสุดท้ายก็สามารถเปิดวงแหวนเซียนได้ถึง8วงแหวนและกลายเป็นยอดเซียนเต๋า บางคนในดินแดนตอนกลางถึงกับกล่าวว่าถ้าหากว่าหนานเตียนหัวตูไม่ได้เกิดในยุคเต๋าที่ยุ่งยากเขาจะเข้าสู่ระดับราชันเทพสวรรค์ได้ไปเป็นเวลานานแล้วเพราะว่าเขานั้นอยู่ในยุคที่เจตจำนงสวรรค์นั้นเบาบางเป็นอย่างมากเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จในการเปิดวงแหวนที่9แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นหนานเตียนหัวตูก็ยังได้สร้างตำแหน่งของเขา โดยการที่เขาได้เป็นอาจารย์ใหญ่แห่งอาณาจักรใต้สวรรค์ เด็กน้อยเจ้าพอได้แล้วด้วยกลิ่นอายสูงสุดของหนานเตียนหัวตูมองมายังหลี่ฉีเย่และเอ่ยเจ้าควรจะกลับไปและอาณาจักรใต้สวรรค์ของข้าจะไม่ติดตามเอาเรื่องอีกหลี่ฉีเย่มองไปยังหนานเตียนหัวตูก่อนจะอมยิ้มและกล่าวอย่างสบายสบายไม่ติดตามเอาเรื่องหรอ แม้ว่าอาณาจักรของเจ้าจะปล่อยข้าไปแต่ข้าจะไม่ปล่อยอาณาจักรของเจ้าไป มันง่ายมากที่จะทำให้เรื่องนี้จบส่งหัวเจ้าสารเลวน้อยหนานเตียนมา หนานเตียนหัวตูทันใดนั้นก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาและเอ่ยเด็กน้อยอย่าได้หยิ่งยโส นี่เป็นภูเขาสูงใหญ่ อาณาจักรใต้สวรรค์นั้นไม่ใช่สิ่งที่เด็กน้อยเช่นเจ้าจะยั่วยุได้เป็นคนที่ฉลาดและจากไปซะไม่ฉะนั้นข้าจะต้องฝังศพของเจ้าคำกล่าวของหนานเตียนหัวตูเต็มไปด้วยความแข็งกร้าวแต่เนื่องจากเป็นอัจฉริยะที่มี8วงแหวนจึงไม่มีใครคิดว่าเขาจะหยิ่งยโส เขามีคุณสมบัติพอที่จะพูดเช่นนั้น อาณาจักรใต้สวรรค์เหรอ ลิชิเย่ยิ้มและกล่าวอย่างใจเย็นมันสามารถเทียบกับอาณาจักรปานฟ้าโบราณได้หรือเปล่าอย่าได้คิดว่าอาณาจักรของเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรในสายตาของข้าอาณาจักรใต้สวรรค์นั้นมันไม่ควรค่าแก่การพูดถึงคำกล่าวของลีเชเย่ทำให้ทุกคนกลายเป็นพูดไม่ออกช่างหยิ่งยโสอะไรอย่างนี้บางคนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยเมื่อคิดว่าการที่เจ้าเด็กนี่กล้าท้าทายและโจมตีถ้ำสวรรค์ของอาณาจักรปราณฟ้าโบราณกระทั่งเขาก็ยังไม่สนใจแม้แต่อาณาจักรโบราณดังนั้นเขาจะมองเห็นอาณาจักรใต้สวรรค์อยู่ในสายตาหรอ?